สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สามสิบห้า แล้วนะครับ สำหรับการดูนาฬิกาว่าเป็นของแท้หรือว่าของก๊อปปี้นะครับ ซึ่งนาฬิกาที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็จะเป็นนาฬิกา Casio นะครับ รุ่น บี จี เอ นะครับ หนึ่งสามสี่ รุ่นนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ และจะเจอกันบ่อยมากนะครับ ที่เป็นงานก๊อปเกรดนะครับ ครับ หลายคนคงสงสัยทำไมไม่มีสาย ก็ให้เข้าใจตรงนี้เลยนะครับ ว่านาฬิกาที่ผมเอามาจะเป็นนาฬิกามือสองนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่มีสายเนื่องจากว่านาฬิกาที่เป็นของก๊อปปี้ ของ Casio ไม่ว่าจะเป็น G-Shock หรือว่า Baby G ก็ตาม สายจะเสื่อมสภาพเร็วมากนะครับ ดังนั้นนาฬิกาส่วนใหญ่ที่ผมได้มาก็จะมีแต่หัวโล้นๆแบบนี้มาครับ ของก๊อปเนี่ยสายจะห่วยมากนะครับ บอกตรงนี้เลย บางทีซื้อมาใหม่เนี่ยอยู่ได้ไม่ถึงหกเดือนครับ สายขาดก่อน สายจะขาดและจะเสื่อมสภาพเร็วมาก สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของนาฬิกาเรือนนี้ก็ถือว่า มีลักษณะใกล้เคียงกับของแท้ค่อนข้างจะเป๊ะเลยครับ ทีนี้ผมอยากจะให้มาดูในส่วนของ อ่าเข็มนะครับ เดี๋ยวผมจะเซตเข็ม ตั้งเวลาดูว่า ระบบเข็มเนี่ยจะเดินนิ่งเดิน smooth หรือว่ามีสะดุดอะไรหรือเปล่า เท่าที่ผมดูนะครับก็ไม่ต่างจากของแท้เลยนะครับสำหรับการเดิน ของเข็มเวลาครับ นิ่ง smooth ครับไม่มีสะดุด ถือว่าใช้ได้ครับตัวก๊อปตัวนี้ ทีนี้เราก็จะมาดูในส่วนของระบบไฟกันครับว่าจะมีไฟส่องสว่างเป็นยังไงบ้าง ถือว่าระบบไฟถือว่าส่องสว่างมากๆเลยครับ แตกต่างจาก Baby G หลายๆรุ่นนะครับ ถือว่าไฟเนี่ยความสว่างผมให้เต็มสิบเลย นะครับ ซึ่งแตกต่างจากของแท้ตรงไหนนะครับ ถ้าเป็นของแท้เนี่ยระบบไฟจะมีมิติมากกว่านี้นะครับ ซึ่งไฟที่เป็นของก๊อปเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็นไฟโทนสีนะครับ แค่สีเดียว ถ้าเกิดว่าเป็นของแท้เนี่ยมิติการเล่นสีของไฟเนี่ยจะมากกว่านี้ครับ ลองไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยลงไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูในส่วนของเครื่องครับว่าจะมีลักษณะเป็นยังไง เปิดฝาหลังออกมาแล้วนะครับ ฝาหลังด้านในก็จะไม่ปั๊มอะไรเลยครับ ส่วนหน้าตาของเครื่องก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาถอดนะครับ ถอดเครื่องเพื่อให้ดูด้านในนะครับ หน้าในก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ผมมองว่าเป็นที่ไฟนะครับ ไฟจะส่องสว่าง ได้มากกว่าปกติของนาฬิกา ก๊อปปี้โดยทั่วๆไปนะครับ ที่ผมรีวิวมาหลายรุ่นละ ตัวนี้ถือว่าน่าจะเป็นตัวแรกๆนะครับที่ให้ไฟส่องสว่างได้มากขนาดนี้ ชัดเจนนะครับสำหรับนาฬิกา Copy Casio บี เจ รุ่น หนึ่งสามสี่ ตัวนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมจนจบคลิปครับ